สวัสดีครับนักเรียน พบกับครูสุวัฒน์นะครับ วันนี้เป็นนักเรียนม.4 นะครับ ที่เรียนหนังสือภาษาอังกฤษโดยหนังสือ Upload นะครับ Upload 4 นะครับ เป็นหนังสือ สำหรับชั้นม.4 ครับ ก็สวัสดีคุณครู สวัสดีเพื่อน เพื่อนครูนะครับ สวัสดีท่านผู้ปกครอง และสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ เราจะมาเริ่มดูเนื้อหาข้างในกันนะครับ ผมจะใช้วิธีการอธิบายนะครับ อธิบายเพื่อ ใช้สำหรับการสอน สำหรับนักเรียนที่อาจจะไม่ทันอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นการเฉลยหนังสือนะครับ เน้นว่าไม่ใช่การเฉลยหนังสือ แต่เป็นการอธิบาย เนื้อหา ต่างๆนะครับ ให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ในอีกทางหนึ่งนะครับ เรียนรู้ได้อีกทางหนึ่งสำหรับนักเรียนที่ต้องการจะหา หนังสือเฉลยนะครับ นักเรียนสามารถหาได้เยอะอยู่แล้วนะครับ มีหนังสือเฉลยขายนะครับ นักเรียนลองหาดูถ้าเกิดจะดูเฉพาะเฉลยนะครับ เฉลยจะไม่ นักเรียนก็จะได้แต่ลอกเฉยๆนะครับ ไม่ได้ความรู้ตรงนี้ของครูจะอธิบายและให้นักเรียนทำเองได้นะครับ เราจะมาเริ่มกัน ดูด้วยกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ เรามาถึง 2.4 Buying things นะครับ การซื้อสิ่งของนะครับ ของหนังสือ Upload 4 นะครับ Module 2 ของนักเรียนม.4 นะครับ 2.4 Buying things ครับ เป็นคำศัพท์ข้อ 1 ครับ Match the product in the advert to the section in a supermarket where you can find them ดูใบโฆษณานะครับ กับดู section ว่ามันจะอยู่ตรงไหนในซูเปอร์มาร์เก็ตที่หาได้นะครับ นะครับเป็นใบโฆษณาที่ ชวนซื้อของนะครับ ว่ามีอะไรลด เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ มาดูข้อ 2 UK currency นะ currency ก็ พวก มัดเงินนะครับ เงินของ UK UK ก็คือประเทศอังกฤษนะครับ Study the table then read the price in exercise 1 นะครับ เรามาดูอันนี้ก่อนนะครับ มาดูเงินเหรียญครับ เงินเหรียญ เหรียญมีเหรียญ อันนี้คือมัน 1p 1 เหรียญเหรียญนะครับ เงิน coin นะ 1p ก็คือ 1 pence หรือ a penny ก็ได้นะครับ ใช้ว่า pence หรือ a penny ก็ได้ 2p ก็คือ 2 pence นะครับ 5p ก็คือ 5 pence 10p ก็คือ 10 pence ก็เป็นเหรียญ10 นะครับ เหรียญ10 penny 20p ก็ 20 pence นะครับ 50p ก็ 50 pence นะครับ แล้วก็ 1 หรือ a pound นะครับ a quid ก็ได้นะครับ a quid นี่ครูเพิ่งเคยได้ยินเลยนะครับ Up คุณเคยได้ยิน a pound หรือ 1 pound นะครับ 2 pounds หรือ 2 quid นะครับ QUID 1 ปอนด์สเตอร์ลิงนะครับ quid 1 ปอนด์สเตอร์ลิง quid นะครับ เป็น a pound ก็ได้แล้ว quid ก็ได้นะครับ เดี๋ยวนี้ยังใช้อยู่ป่ะไม่ทราบนะครับ โน้ตก็คือแบงค์นะครับ เป็นแบงค์ครับ แบงค์นะครับ 5 pound นะครับ หรือ 5 pound นะ5เหรียญแบงค์5ปอนด์นะครับ 5 pound หรือ 5 quid ก็ได้นะครับ หรือ a fiver เงินอังกฤษก็ไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ อันนี้แบงค์10 ปอนด์ครับ 10 pounds นะ 20 pounds นะครับ 50 pounds นะครับ quid เนี่ยไม่เติม s เลยนะครับ มาดูศัพท์ตัวนี้นะครับ Buck bucks นะครับ เป็นสแลงนะครับ เป็นเงินดอลลาร์นะครับ every penny เงินทั้งหมดครับ ทุกบาททุกสตางค์นะครับ not a penny ใช้เพื่อบอกว่าไม่มีเงินหรือไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ A penny for your thought เป็น idiom นะครับ ใช้เพื่อถามว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ Ready money ready cash เงินสดครับ ready นะครับ spare change เศษเงินนะครับ loose change เศษเงินเศษเหรียญ หรือ small change นั่นเองนะครับ เศษเล็กน้อย Pay for things นะครับ การจ่ายเงินเพื่อสิ่งของนะครับ I like two carton of milk, please. ฉันอยากได้นม2กล่องนะ Here you are นี่ไง Anything else อะไรอีกไหม No thanks ไม่หรอกขอบคุณ How much are they? They are £2.80 นะครับ วิธีการก็จะออกเสียงอย่างนี้นะครับ ใน shopping list ครับ listening ข้อ 4 นะครับ listening ข้อ 4 เขาบอกว่า listen and fill in the price ให้ฟังดูแล้วก็ใส่คำใส่ราคานะครับ ใส่ราคา ลองฟังดูนะครับ
Unit 2.4 Buying Things. Exercise 4, page 41.
Thanks for coming shopping with me, Paul.
That's okay. It takes less time with two. What's the first thing on the list?
Bread. Here we are. Which kind do you think?
This big loaf of sliced bread looks nice, and it's only £1.39. Let's get this one.
Okay. Now, cereal.
I like Honey Nut Cheerios.
Of course. Here they are. What about yogurts?
Sure, I like yogurts. Hey, look, here's two packs of four for only £5.
That's a bargain. Put it in the trolley. We need orange juice next.
Here we are. Let's get this one.
Wait a second. There's a special offer. 2 cartons for £1.50.
Oh, yes, that's great.
We need tissues. Okay, got them. What else?
I know. Let's get some pasta sauce.
Okay, but that's not on the list.
Well, this one is only £1.69 a jar.
That's all right then. So the last item on the list is tomatoes.
What about these at £1.79 a kilo?
Perfect. Okay, let's go.
ถ้าฟังไม่ทันให้ฟังซ้ำนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็เอาราคามาใส่นะครับ พอราคามาใส่แล้วลองบวกดูนะครับ ได้ตามนี้ไหมนะครับ ถ้าได้ตามนี้ก็ถูกนะครับ Reading and writing ครับ Check this word local basic expensive แพงนะครับ Look for หาครับ special offer เสนอให้แบบพิเศษนะครับ อาจจะเป็นของลดราคาหรืออะไรนะครับ Eco friendly ก็ดีต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ อินเทอร์เน็ตครับ Shopping habit อันนี้เป็นนิสัยการช้อปปิ้งนะครับ ของจอห์นแล้วก็ของเรานะครับ Member in family ครอบครัวสมาชิกในครอบครัวนะครับ Shopping place สถานที่ที่ไปช้อปปิ้งครับ Thing you buy สิ่งของที่ซื้อนะครับ Often บ่อยแค่ไหนนะครับ อันนี้เป็นของจอห์นนะครับ เขาบอกว่า read John's text and complete the table เติมให้สมบูรณ์นะครับ เติมในตาราง Tell the class แล้วมาบอกเพื่อนครับส่วนข้อ B นี่เปลี่ยนเป็นของเรานะครับ เราจะมาดูและมาฟัง เรื่องมาตะกี้นี้นะครับ อันนี้นะครับแต่ เราจะมาฟังดูนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนฟัง ในเรื่องเมื่อกี้นี้แต่ว่าลองดู ความหมายทางด้านขวามือด้วยนะครับครูจะเปิดเป็นเสียงจาก Google Translate นะครับ นักเรียนดูแปลครับ
There are 5 of us in my family, so we go to the supermarket twice a month. Sometimes Mum goes to the local greengrocers to buy fruit. It's fresh and cheap. We buy the basics, such as bread, milk, eggs, rice and pasta. We don't buy much meat because it's expensive. We don't buy any soft drinks, either. We only drink water. Mum looks for things that are on special offer. She doesn't buy many cleaning products, just one or two. She says they aren't eco-friendly. We buy clothes and shoes at the shops near our house. Dad sometimes buys things on the internet. John, 15.
นะครับคิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนนะครับในการทำคำตอบจริงๆนะครับ นะ ลองเปิดย้อนกลับไปดูแล้วก็มาเติมตรงนี้นะครับคงไม่ยากนะครับ ส่วนอันนี้ของนักเรียนก็ลอง คิดดูแล้วก็เติมของนักเรียนเองนะครับ โอเคครับ 2.4 คงมีอยู่เท่านี้นะครับ นักเรียนครับนักเรียนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครูด้วยนะครับบอกเพื่อนๆด้วยว่ามีการทำ YouTube โดยครูสุวัฒน์นะครับโดยผมครูสุวัฒน์ เพื่อช่วยนักเรียนในการทบทวนเนื้อหานะครับในการทบทวนเนื้อหาที่อาจจะเรียนมาแล้วหรือว่ายังไม่ได้เรียนเป็นการ เตรียมตัวเรียนให้สามารถเรียนได้อย่างมีความสุขนะครับ ถ้าเกิดว่าคิด นักเรียนชอบที่จะให้ครูทำคลิปของหนังสือ Upload 4 ต่อนะครับ ทั้งคุณครูทั้งท่านผู้ปกครองทั้งนักเรียนนะครับถ้าสนใจให้ครูทำคลิปต่อในลักษณะนี้เป็นการอธิบายแบบนี้นะครับให้นักเรียนใส่คอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับครูจะได้ตัดสินใจได้ว่าจะทำต่อไหมนะครับทำต่อไหมนะครับหวังว่านักเรียนคงเชื่อครูในการตัดสินใจได้นะครับ ถ้าเกิดคิดว่ามีประโยชน์สำหรับนักเรียนก็ใส่คอมเมนต์ไว้ข้างล่างครูจะได้ทำต่อนะครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ เรียนเก่งๆนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดปุ่มจอยให้ด้วย จะได้เป็นสมาชิกช่องของครูนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ Please.